สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยอีกแล้วครับ วันนี้มาพบกับรถไฟ NKF นะครับ เป็นรถดีเซลรางพัดลมชนิดที่มีห้องขับของการรถไฟแห่งประเทศไทย โดยถูกขนส่งมาจากประเทศญี่ปุ่น มีลักษณะคล้ายกับรถดีเซลราง ที เอช เอ็น แต่ที่นั่งภายในก็จะเป็นเก้าอี้พลาสติกแข็ง เจ้า NKF หนึ่งสองสามห้า ตัวนี้นะนำเข้ามาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ก็รถที่นำเข้ามาปีนั้นจะมีอยู่ หนึ่งร้อยสี่ คัน ตั้งแต่รหัสเลขรถ ที เอช เอ็น หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งหนึ่งสี่ศูนย์ แล้วก็หมายเลขรถ NKF หนึ่งสองศูนย์หนึ่ง ถึง หนึ่งสองหกสี่ ซึ่ง หนึ่งสองสามห้า ก็อยู่ในนี้ด้วยครับ ก็คือรถ NKF รวมแล้วก็ หนึ่งร้อยสี่ คัน บริษัทผู้สร้างก็คือ Tokyo Corporation Hitachi Nippon Sharyo ของประเทศญี่ปุ่น ส่วนรถของ ที เอช เอ็น นี่จะนำเข้าปี สองห้าสองหก นะครับ เอาเข้ามาก่อน NKF อยู่ สอง ปี อ่า ซึ่งตอนนี้ก็ทำรถเป็นสีทำลายใหม่ ก็จะเป็นบริเวณขอบกระจกรถด้านหน้าบนก็จะมีสีดำ ด้านหน้าและก็ด้านข้างก็จะคาดสีฟ้าสีชมพูอ่อน ด้านหน้าซ้ายมีคำว่า เอส อาร์ ที มูลค่ารถก็ สิบสี่ล้านสองแสนหกหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปดบาทสิบแปดสตางค์ต่อตู้ สำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอนะครับ เอส อาร์ ที หนึ่งสองสามห้า หรือว่า NKF หนึ่งสองสามห้า นะครับ ก็ขอบคุณผู้รับชมรับฟังข้อมูลดีๆจากเว็บไซต์ต่างๆนะครับ เดี๋ยวใส่ไว้ที่ใต้คำบรรยาย สำหรับวันนี้ Take Photo ขอขอบคุณผู้รับชมครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ